วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว งานกาชาดจังหวัดปัตตานี ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมกายจาก KraiTravel นะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว งานกาชาดจังหวัดปัตตานี ภายในงานมัน จะมีอะไรที่แตกต่าง ไปจากที่อื่นไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
พี่ผมขอเปิดกระเป๋า
ครับเปิดได้ มีการตรวจดู อุปกรณ์นะครับโอเค
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ก่อนที่จะมานี่คือฝนมันตกไปก่อนแล้วนะครับ ก็ อากาศมันก็จะเย็นๆหน่อยนึง
เดี๋ยวเราเข้าทางนี้แล้วก็ ไปทางนู้น
อันนี้เรา เข้าประตูอีกแล้ว โอเคมันมีทางตรงเดี๋ยวผมเลี้ยวขวาขวามาก่อนนะ ผ่านเครื่องตรวจอันนี้อีกแล้ว แล้วเครื่องนี้อะไรผู้ชายเข้าเหรอ ทำไมไม่มีเดินผ่านเครื่องนี้อ่ะ โอเค อ๋อตรงนี้มันมีเครื่องเล่นด้วย ว้าว อยากเล่นปะ โอเค ครับตอนนี้ก็เดินมาถึงเครื่องเล่นนะฮะอันนี้มี อะไรเขาเรียกอะไรอะ อะไรหมุนๆนะ เรือเหาะเหรอเขาเรียกเรือเหาะเหรอ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ก็จะส่วนใหญ่บรรยากาศก็จะมันเหมือน เอ่อ ทั่วไปนะฮะเหมือนงานกาชาดทั่วไปแหละที่เราเคยเห็นนะ ก็มีม้าหมุนมี ชิงช้าสวรรค์นะครับกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเพราะว่ากล้อง GoPro นี่มัน ถ้าถ่ายกลางคืนมันไม่ค่อยโอเค แต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยโอเคเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านลมนะฮะหลายหลังเลยบ้านลมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ไปเล่นไหม
อยากเล่น
อยากเล่นเหรออาเจ เอาดิ แล้วก็อันนี้ อะไรเนี่ย รถแข่งรถบัมป์นะแถวบ้านผมจะเป็นรถบัมป์นะ แต่อันนี้เป็นเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือคล้ายๆรถบัมป์แหละ แบบเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็น ปลาหมึกอะไรอพอลโล ยู เอฟ โอ เสียงอาจจะดังไปหน่อยครับ เอาละครับเริ่มแล้ว
แรงอีกสักนิด เอาพร้อมแล้วยกให้สูงสูงอีกสักหน่อย สูงอีกทีสูงอีกที สูงให้อีกนิดนึง ได้อย่างเดียวนะครับส้นเท้าพากันดำเหลือเกิน ไปทำอะไรกันมาก็สวย รอบนี้มารับชาติ ขอบคุณมากมายฮะ
โซนตรงนี้จะเป็นโซนที่เขา จะเล่น กิจกรรมต่างๆปาโป่งยิงปืนอะไรพวกเนี้ย ก็โซนอื่นไม่น่าจะมีแล้วนะ เขาแบ่งโซนกันนะครับ เอ่ออันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะปลาปลาโฟมเหรอ
ปลานี่มัน
ปลา ปลาโฟมฮะปลาโฟมให้ลงโดยที่กระป๋องไม่ล้ม อ๋อปลาไม่ใช่โฟมฟองน้ำใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปดูไปถ่ายใกล้ๆแป๊บ ลูกเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ
เดี๋ยวปลาให้ดูก่อน
เราโชว์เดี๋ยวโชว์ให้หน่อยครับ
ตัวนี้ไม่ได้ เอาแต่โดเรมอนกระป๋องด้านล่างห้ามหล่น
อ๋อ
แจกตัวใหญ่ไซส์นี้หนึ่ง
อ๋อ
เอากี่ลูก
ลองดูไหม
ไม่เอา
โอเคเดี๋ยวผมดูพี่ก่อน
ยี่สิบสามลูกห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินวนมาดูใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวดูพี่เขาปากัน
ไปยังไง
ไป โอ้ไม่รอด น่าจะยากอยู่ มันต้องปาเฉียงขึ้นไหม โอเคอันนี้ อะไรโบลิ่งเหรอ เอออันนี้ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย โบลิ่ง โยนโบลิ่ง เราดูดูน้องเขาปากัน อ๋อกิ่งงั้นให้ลงให้ลงสามนะ กิ่งให้ลงสามนะ น่าจะยากอ่ะ อ๋อโอ้เขาสอนอยู่ น่าจะยากอะ แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่การวางวางท่อมันนะ โอเค ไปปลาป่งอันนี้เดี๋ยวปลาป่งค่อยมาดูทีหลังนะ
จ้าเชิญจ้าตอนนี้รางวัลของเราเหลืออีกมากมายเลยนะคะเชิญมาร่วมสนุกกันได้นะคะเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าห้าบาทห้าไปยี่สิบบาทไปเลยนะมาเร็วมาเร็วใครอยากได้ทอง
ตักไข่ อันนี้ยิงปืน
เลยนะคะ
ต้องสะสมตุ๊กตา
ว่าได้เวลาสามทุ่มนึกว่าจะไป
อ๋อบิงโก เอาไกด์หายไปไหน หาไกด์ไม่เจอ เดี๋ยวเล่นเกมบิงโกมั้ย
สามทุ่มดูเวลาสามทุ่มปุ๊บไปแล้ว
ไปชอบเล่นนะเนี่ย เล่นปะแล้วเล่นเล่นได้เหรอ
เลยครับ
เดี๋ยวผมจะเล่นเกมบิงโกกัน
อันนี้เจลนี่กดใช้กันได้นะทุกคนเนี่ยเจลที่อยู่ที่เสาเนี่ยที่เสาที่เสาเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย
มาเนี่ยมาเนี่ย
ตรงนี้นะฮะ เขาเอามาให้นะเขาบอกว่าหมดงานต้องหมดนะฮะเลือกบัตรเลือกเบอร์ได้เลยนะ
สี่สิบบาทแปดใบ
รอสักครู่นะครับเล่นไหมลูกยี่สิบบาทสามใบ
เอ่อเลือกมาแปดเลือกมาแปดใบ
เล่นนั่งเลยนะครับ อาบ้านนี้การบัตรเสร็จเล่นกันเลยนะ ขอให้ลูกแรกมาแล้วนะฮะเป็นหมายเลขสามสิบใครมีวางได้เลยครับ
แปดใบครับเลือก
กระดานไหนมีวางได้เลยครับ สามสิบ อย่าพลาดการวาง
แป๊บนึงครับสี่สิบใช่ไหมพี่
สามสิบหมายเลขตัวต่อไปครับ หมายเลขสิบ หนึ่งศูนย์ หมายเลขสิบครับ
มามา
อย่าพลาดการวางนะครับ
โอเค
สิบกับสามสิบหมายเลขตัวต่อไปหมายเลขสาม
เอาคนละสี่ สิบกับสามสิบอ่ะ
หมายเลขสามครับดูให้ดีมีระวางครับเข้ามานั่งเลือกบัตรเลือกเบอร์รอได้เลยนะยี่สิบบาทสามใบครับ
สิบกับสามสิบ
หมายเลขสามหมายเลขตัวต่อไปครับ
สิบกับสามสิบ
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขสิบเก้า หนึ่งเก้ามีทุกกระดานวางทุกกระดาน สิบเก้ากระดานไหนมีวางได้เลยครับ หนึ่งเก้าหมายเลขตัวต่อไปจ้ะ
สิบเก้า
หมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลขสิบเจ็ด หนึ่งเจ็ดกระดานไหนมีหมายเลขสิบเจ็ดทุกกระดานวางทุกกระดานเลยนะครับ
สิบเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหมายเลขตัวต่อไป
ใจเย็นๆดิพี่
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขหนึ่งตัวเดียว หมายเลขหนึ่งครับหลักเดียวตัวเดียวครับ มีกระดานไหนวางให้หมดเลย หมายเลขหนึ่งหมายเลขตัวต่อไปครับ
เลขสาม
หมายเลขตัวต่อไปเป็นหมายเลข
มันเลขสาม
ยี่สิบ
เฮ้ยบิงโก้
สองศูนย์ครับยี่สิบ
บิงโก้
บิงโก
บิงโก้ครับ
ไปลงให้คนข้างบ้านเดี๋ยวตรวจก่อนอย่าเพิ่งปัดฝานะ
นี่ยี่สิบ
อย่าเพิ่งเอาฝาออกจากกระดานนะครับเลขที่เรียกมาไฟต้องติดนะทุกคนดูนะสิบเก้า หนึ่ง ยี่สิบ สามสิบ
ได้แล้ว
มีใครบิงชนบิงชนอีกหนึ่ง สิบเก้า สาม ยี่สิบ
ได้บิงโกเฉยเลย
สองคนแล้วมีไหมครับ
ตาเดียว
ไม่มีนะพี่ครับยี่สิบบาทสามใบสี่สิบบาทแปดใบเลือกก่อนรอก่อนนะสองคนชนกันสุดหล่อตัวไหนดึงเลยครับหนึ่งตัวแบ่งกันนะแบ่งกันแบ่งกันก่อนนะครับ
เราได้อะไร เราตุ๊กตา ครับไปเลือกอะไรไปเลือก
แล้วใหม่ไปใหม่ตีตี พี่ถ้าพี่เขาเลิกแล้วให้เขามาดึงแต่ถ้าเขายังไม่เลิกก็
ไปเลือกอะไร ไปเลือกตุ๊กตาเลย
ดึงได้เลยนะสุดหล่อนะหนึ่งตัวนะ อ่าแล้วใหม่เอาใหม่ ยี่สิบบาทสามใบสี่สิบบาทแปดใบอะไรพี่เพิ่งมาได้ได้แล้วไปเลย
ใช่
มาปุ๊บได้ปั๊บ
ใช่ครับ
ไม่รอบิงคนเดียวก่อนละพี่ได้ตัวใหญ่
<laughs> เอาไหนอะ
ชอบแล้วดึงเลยครับชอบแล้วดึงได้เลยสุดหล่อไว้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 บนโต๊ะเลย
เต่าไหนอะ เอาดิ
อ่าแล้วใหม่เอาใหม่ครับยี่สิบบาทสามใบ
ดึงเลยดึงเลย
สุดหล่อยี่สิบบาทเดี๋ยวทอนนะ
มันเปียกน้ำอะ เอาก่อนเลย
ยี่สิบบาทสามใบครับ
ดึง
ไปใกล้จะกลับครับลองเล่นกันสักตาสักรอบ
ได้ดูตุ๊กตาเลย เจ๋งเจ๋ง ได้ตุ๊กตาแล้วพอแล้ว อะไรวะยัง
อ่าน้องนั่งเลยครับ ยี่สิบบาทสามใบสี่สิบบาทแปดใบ
โชคดีเล่นตาแรกได้เฉยเลย
ก่อนไปใกล้กลับครับลองเล่นกัน
สี่สิบบาท
เผื่อจะโชคดีดวงดีครับ มีเวลามีโอกาสโชคดี
เมื่อกี้นั่งเล่นบิงโก
เล่นกันเลยรอบนี้ใครเข้าใหม่ไม่ทันนะครับ
ตาคือมันเยอะไงมันมีแปดใบใช่ไหมแล้วมัน
ทุกอย่าง
มันดูไม่ทันดูไม่ทั่ว แล้วนี่ตาก็ไม่ค่อยดี ยังไม่รู้ตัวเองว่าบิงโกอีกเออ
หมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น
อันนี้หมดแล้ว
ใช่เมื่อกี้เราเข้าฝั่งนี้ไงแล้วพี่ก็อ้อมไปทางนู้นไงมันจะมีฝั่งนู้นอีกอันนึง
อ๋อไปนู่นนะโอเคอ่าเดินไป
สองหมายเลขตัวต่อไปครับ
เดี๋ยวเขาดูเต่าหน่อย
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขเจ็ดครับ
มูลค่าสี่สิบบาท
หมายเลขเจ็ดครับมีเจ็ดทุกกระดานวางทุกกระดาน
เต่ามันเปียกน้ำด้วยในหน้าเบี้ยวหมดแล้วเนี่ย
หมายเลขเจ็ดอย่าพลาดการวางนะครับหมายเลขตัวต่อไปครับ
นี่ โซนสัตว์เลี้ยงนะครับ
บาทสามบาทห้าสิบ
ขโมยได้แค่สามตัวเลยครับแค่แจกไม่อยู่
มายังไงก็ได้ค่ะให้เด็ก
กระต่าย
กระต่ายกับเต่า กระต่ายกับเต่า
เหรอ
สิบบาทครับสิบบาท
อันนี้หนูแฮมสเตอร์
ไปอีกแล้วว่ายหนูไปอีกแล้ว
หนูหนูแฮมสเตอร์ไงไม่เคยใช่หนูแฮมสเตอร์ไหมครับ
ครับยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ
อ๋อ หนูมันจะวิ่งออกกำลังกายตรงเนี้ย
ดูใครเดินครับเกมนี้ยกได้เอาไปเลย
เพียบเลยเนี่ย เอาหนูนามาเลี้ยงไม่ได้นะ อันนี้อะไร อันนี้ตัวอะไรครับพี่ กระรอก
มายังไงก็ได้ค่ะไม่
ในกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ
เอาได้พี่ทำได้เลือก
อ่าอันนี้นกแก้ว นกแก้วจะไปเลี้ยงเปล่า
มาได้เล่นได้ครับมาแล้วเก็บก่อนแจกแจกประหยัด
ตอนนี้ก็เดินมา ว่าจะหาอะไรกินก่อนแล้วครับ มีการละละเล่นอะไรตรงนี้ใช่ไหมการแสดงเขาอยู่ตรงไหนตรงนี้ไหม อ่าโอเค ตรงนี้จะเป็นเอ่อ มาหาของกินก่อนแล้วก็จะไปดูการแสดงเขานิดหน่อย ถ้าทันก็ก็ดูถ้าไม่ทันก็ไม่ดูนะครับ เห็นไหม แล้วตอนนี้เราก็แวะซื้อน้ำส้มกัน ซื้อแก้วหนึ่งแก้วเท่าไหร่อ่ะยี่สิบ โอเคเรียบร้อย อันนี้คนเขารอ คนเขารอเข้าไปชมคอนเสิร์ตข้างในอะ วงอะไรอะขอโทษนะ ขนมพ่นควัน เอาละครับแล้วแล้วก็ได้ซื้อกินสักทีลูกชิ้น เอาเผื่อพี่ด้วยกันเลย เอาเผื่อพี่ด้วย เอาไปเลยหยิบเลย ประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยวไปซื้ออย่างอื่นเพิ่ม ตรงนี้ก็จะเป็น โซนจับฉลากกาชาดนะครับ
สวยสดงดงามนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ เชิญครับเชิญครับ
จักรยานเลยค่ะ อ่ะหนูแตะหนูจับเออเป็นของหนู
จักรยานยนต์นี่ครับคันละร้อยเอาบางยุคมาเท่าไหร่ไม่รู้
อันนี้คืออะไรครับ
คันละร้อยครับจักรยาน
ปลาแผ่น
ชิมก่อนได้เลย
โอเคครับเดี๋ยวผมขอลองชิม
เนื้อปลาแผ่น
อันนี้คือปลาแผ่นทอดกรอบ ปลาอะไรครับ
เพราะเป็นปลาทูผมก็ไม่แน่ใจนะ
อ๋อ
ไม่แน่ใจเนื้อปลานะพี่น้องครับมาช่วยกันนะครับไปละยี่สิบบาท
ปลาแผ่นไม่รู้ปลาอะไรอ่า
ยี่สิบบาทไปสี่
ค่ะยี่สิบบาทคงยักษ์ยี่สิบบาทเชิญค่ะ
อร่อย อ๋อ เอาเนี่ย
ครับไปละยี่สิบบาทครับ
เราแหลกได้หลายพัน
เขาชิมปลาแผ่นทอดกรอบมันก็
ยี่สิบบาท
มันก็กรอบแต่กรอบไม่มากนะมันนิ่มๆอยู่แต่ก็อร่อยครับ
จากโคโคนะครับก็ได้ไปแล้วหลายรางวัลนะครับ
ปกติ
ทำไมถึงยับโคโคจัง
นี่ขนมลูกอม
ครับผม ตอนตอนนี้นะครับก็โค่นต้นยางต้นไม้กันปลูกทุเรียนกันหมดแล้วครับ อีกสิบปีเราค่อยรอกินอีกสิบปี ครับทุเรียนกิโลละห้าบาท
นี่ไงขนม
สาหร่ายพวง
อันนี้ขนมที่น้องอยากกินมากที่สุด เอามากล่องนึงก็ได้ เอาดิเลือกเอากล่อง
ผมยังไม่ได้เดินเลยครับเมื่อคืนที่ฝนตกนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือไปสำรวจมาแล้วว่าตอน
สงสัยเราเริ่มหิวแล้วพูดของกินไม่พูดแล้วเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง แวะมาได้เลยค่ะที่ร้านนาวากาชาตินะคะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ใบละยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทนะครับ
อะไรนะพี่
ค่ะ
ด้านหน้ามีจำหน่ายอยู่นะ
อ๋อได้ได้ได้พี่
หรือจะบัตร
กล่องกล่องเท่าไหร่นะ
อ่า
สามสิบ
บัตร
นาวากาชาติ
บัตรนาว
อ๋อ
หนึ่งร้อยบาทนะคะลุ้นโชค
หนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ จับวันสุดท้ายของงาน
เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเอ่อ ไปหาที่นั่งกินนะครับ เมื่อกี้ก็ซื้อ ขนมซื้อลูกชิ้นอะไรมา ประมาณหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก็ไปหาที่นั่งกินกัน ก็เมื่อกี้ก็เดิน น่าจะครบรอบแล้วมั้งครับ พอดีเดินเดินผ่านร้านยำพอดี เดี๋ยวซื้อยำก่อนนะ
ยังครับยังชูมือทำไมอ่ะ
แลกตังค์พอดีครับแลกตังค์
สามศูนย์สองสามศูนย์สองแจกกันเลยจ้า เออ เออ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วครับแถวนี้
ให้ไปเลยไม่เอาไว้
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บเหรอ
อ่ะเข้ามาเลยค่ะเข้ามา อ่าเข้ามาเลย รางวัลใหญ่ยังไม่ออกคุณพี่ห้าเบอร์ยี่สิบ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมก็
อ่าใครซื้อสี่สิบบาทเราให้สิบห้าบาท
มานั่งหาที่นั่งนะจริงๆผมก็ไม่อยากสั่ง ก๋วยจั๊บหรอกเพราะว่ามันไม่มีที่นั่งผมก็เลยว่า สั่งก๋วยจั๊บหนึ่งถ้วยเพื่อที่จะมานั่ง นะครับก็เอาของที่ซื้อมามากินด้วย โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องล้าง เขาประหยัดน้ำอ่ะ ได้มาแล้วครับก๋วยจั๊บ หน้าตาประมาณนี้นะ ก็ ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้หรอกแต่ว่าก็ รสชาติก็น่าจะอร่อยมั้ง
ได้เนี่ย
ดวงกันได้เลยนะคะ
อะไรของเราเนี่ยหล่นรั่วตัว
ห้าเบอร์ห้าใบยี่สิบจ้ะ
อ่าอยากให้ได้อยากให้ได้ครับ
ห้าเบอร์ห้าใบยี่สิบบาทนะคะเสี่ยงโชควัดดวงเสี่ยงโชควัดดวง
อ๋อหล่นลูกเดี๋ยวเอามาลูกร้อยไปแถมลูกเลย
ยังออกยังแจกกันอยู่เรื่อยๆจ้ะยังออกยังแจกกันอยู่เรื่อยๆออกกันไปแล้วแจกกันไปแล้วนะคะ
ก่อนหน้าหล่นลูกตัว อาเดียวเดียว พี่พี่สะบัดเลยสะบัด
แจกกันไปแล้วได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อเลขสามสะบัดเลยเลขสาม
ห้าเบอร์ห้าใบยี่สิบจ้ะ
เอ้ ย
ห้าเบอร์ห้าใบยี่สิบบาทนะคะ เสี่ยงโชควัดดวงเสี่ยงโชควัดดวงลุ้นของรางวัลได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้คือทดลอง
สี่ลูกก็ได้ตัวใหญ่สี่
ของรางวัลยังออกยังแจกกันอยู่เรื่อยๆจ้ะ
ลูกห้าสิบมันจะเป็น
ยังออกยังแจกกันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะห้าเบอร์ห้าใบยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ตัวใหญ่ไปเลยคุ้มกว่า
ห้าเบอร์ห้าใบยี่สิบบาทจ้าเสี่ยงโชควัดดวงกันได้เลยจ้า
เดี๋ยวถ่ายถ่ายตอนมันหมุนด้วยนะ
ของรางวัลออกกันเรื่อยๆแจกกันเรื่อยๆจ้า
อ๋อหล่นลูกตัวเลย โอ้ยอะไรพี่ใจเย็นพี่เล่นเล่นเลยพี่ เลขสามพี่เบาๆเบาๆเลขสาม อันนี้พี่ทำเงี้ยยืด สะบัดลงพี่ไม่ใช่ผมเลขสามเบาๆนะพี่เลขสาม อ้าวเรียบร้อยพี่ เรียบร้อยแล้วเรียบเลยพี่ ใช่อีกลูกนึงที่เป็นตัวใหญ่ อีกลูกนึงนะครับ
ถ้าตัวเองปา
ใช่ถ้าได้อีกลูกนะถ้าได้อีกลูกนะ อ่าอ่าเอาบัตรพี่พี่ตัดไป นั่นเอาอะไรเนี่ยโอ้โห เรื่องอะไรพี่ครับครับหล่นรั่วดอกมาพี่เข้ามาได้ครับ เอาจากของตัวด้วย
เรียนเชิญเรื่อยๆจ้ะ
ไปครับไปครับเอาเลยมา
ห้าสิบบาทอีกแล้ว
สะบัดลง
โอเคขอบคุณครับ
มาดูดู ถ้าหล่นอย่างนี้
ได้ไม่ได้ห้าสิบบาท
เอาเลยมาเพื่อนเลยตายเลยนะพี่สะบัดลง
ห้าเบอร์ห้าใบยี่สิบจ้าเสี่ยงโชควัดดวงกันได้เลยนะจ๊ะ
ได้แล้วตุ๊กตา
โชควัดดวงลุ้นของรางวัลกันได้เลยนะคะ เสี่ยงโชควัดดวงกันได้เลยนะคะ ยังออกยังแจกกันอยู่เรื่อยๆจ้ะยังออกยังแจกกันอยู่เรื่อยๆเลย
ก็รู้
ห้าใบยี่สิบบาทจ้ะใบละห้าบาทจ้ะ ใบละค่ะใบละ โอเคค่ะ เสี่ยงโชควัดดวงกันได้เลยนะจ๊ะห้าเบอร์ห้าใบยี่สิบนะคะห้าเบอร์ห้าใบยี่สิบบาท เสี่ยงโชควัดดวงลุ้นของรางวัลกันได้เลยนะจ๊ะ ได้จับได้ทุกแจกจ้า
ไปแล้วสองเหลือสุดท้ายแล้วเนี่ย
วัดดวง
ไม่ได้แล้ว ไปแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวไปเล่นตัวอื่น
อ่ะเข้ามาเลยค่ะด้านหน้าได้ยินกระแสเสียงแล้วเดินแผงเลยจ้ะ อ่ะห้าบาทห้าเบอร์ยี่สิบบาทอ่ะจ่ายตังค์แล้วดึงเบอร์ดึงเบอร์ครบแล้วตดเบอร์ด้านหน้า
เอามาทั้งแถบเลยเนี่ย ผมเอามาทั้งแถบนี้ต้องได้สักตัวไหม
อ่าแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงค่ะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะคะ
อันนี้สิบห้าใบสี่สิบบาท
อ่าค่ะค่ะอ่า
ไม่ได้ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปเลย
<laughs> ดวงดีก็ได้ไปคุณพี่นะ
ถอยไป
อ่าตดเบอร์ด้านหน้าเลยจ้ะตดเบอร์ด้านหน้าเลยนะจ๊ะแล้วก็ให้ได้แหวนทองอ่า แจกไปเลยแจกไปเลยเข้ามาเลย ห้าบาทยี่สิบใครซื้อสี่สิบเราให้สิบห้าบาทก่อนได้จ้ะเอง ได้ได้เลยค่ะเออไว้ก่อนได้ค่ะไว้ก่อนได้ อ่ามีรางวัลใหญ่นะจ๊ะ
ผมเอามาทั้งแถบนะแต่ไม่รู้
มีรางวัลใหญ่นะจ๊ะ
มันไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปเลย
มีรางวัลใหญ่นะคะเออเราให้รางวัลใหญ่นะจ๊ะ
ดูหมดยัง เดี๋ยวพี่ดูอีก
อ่ะว่าไงเอ่ยว้าวว้าวว้าว
ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป
อ่า
ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป
ก่อนเลยพี่นะห้าสิบบาทนะครับเดินตามไปครับนะครับนาฬิกาหนึ่งร้อยบาทกันเลย
สำหรับวันนี้ผมก็ คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อกี้ก็ไปเล่น
อ่าดูก่อนแล้วกันก่อนนะครับดูได้เลือกได้เลยคุณพี่ได้ดูได้เลือกได้เลย
กิจกรรมต่างๆเมื่อกี้นี่แหละที่เขาให้เล่นเมื่อกี้
แบบไหนเลือกเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับเลือกดูกันก่อนได้เลย
ก็เสียเงินไปประมาณ สองสามร้อยนะครับ ได้ตุ๊กตามาสองตัว ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าไม่น่าคุ้มหรอก
ดูกันก่อนได้เลย
ตอนซ้อมก็
ยาวหนึ่งร้อยบาท
ตอนเขาให้เล่นฟรีก็ก็ทำได้แต่พอ เอ่อพอเอาจริงก็ไม่ได้ได้ตัวเล็ก ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสนุก ความแปลกใหม่ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาปัตตานีมาสัมผัสบรรยากาศสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ ผมก็เชิญชวนนะครับไม่ว่าเทศกาลไหนๆงานอะไรก็ เชิญชวนมาเที่ยวได้นะครับ สนุกนะครับสงบด้วย แล้วก็ผู้คนที่นี่น่ารักนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ